นี่ครับใส่ห้องสวยอยู่ครับ ไม่กอด
โอ้เอาหางไว้นี่
ยังค่อยมาลุ้น หนึ่งสอง จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากกันยิงหนูมาเมื่อคืนเนี่ยครับหัวก็ฟื้นเช้าสิหูสิตายอยู่ทั้งหนูกับวันโลกคน มันเดือกงักก็ขอหยิบจักหน่อย อันนี้ก็หัวก็6 โมงเช้าดอกเพิ่นเมื่อควรดูพี่น้อง เขาว่าบ้าน
มื้อนี้สิลกสูตรใดมื้อนี้คือเห็นต้มน้ำรัวๆรัวๆ
ว่า สูบกันต้มเทียนใส่ละเทียนเฮา
ว่าสิต้มเทียน
โลก
ลกล่องเบิ่งครับ
ขันสิลกน้ำร้อนคือสิบ่ไหวดอกกัน
ครับเทียน
ไปซื้อเทียนมา
นี่ใส่เทียนจ้ะเพราะว่าเพิ่นได้หนูหลายจ้ะมื้อนี้
หลายครับนี่
หนูมันหลายครับ
ได้หนูหลายโตบ่เซียนบ่แม่นเซียนหลกขนคือครูไก่
<laughs> บ่เป็นเซียนหรอกครับพวกนี้
ล
พวก
เซียน
กบ่ไหวครับ
นี้เซียนยิง
ยิง
ใส่เทียนต้ม
ใส่
ใส่เทียน
ลงไปเลยครับ
เทียนจ้ะ
ลงไปเลยครับ
ต้มเทียน
โอ
สูตรต้มเทียนเอาเทียนลงใส่หม้อ
้ สูตรต้มเทียนพี่น้องได้ยินแต่เพิ่นว่าก็ลองเบิ่ง เบิ่งดู
เดี๋ยวเราเฮ็ดแบบใดบัด
เฮาสิเฮ็ด
เฮ็ด
เดี๋ยวครับเบิ่งวิธีการ นี่ เราเคยลกอยู่
ให้เทียนมันละลายก่อนครับ
เห็นละลายแล้วเราเคยเฮ็ดอยู่
เอาก็ จุ่มลงนี่เลยครับ จุ่มหม่องนี้เทียนครับ
โอ้เทียนแลนเข้าคนหนู
ครับให้เทียนเขาซึมเขาในหนูครับ
โอ้
นี่แหละครับ
มันพอท้องมันคือบ่อาบท่านไหนอาบอยู่ มันสิบ่เปื่อยจิ
บ่ครับ
โอ้มีหดฝ่ายผูกแขน <laughs> ใส่เทียนพี่น้อง โอ้สูตรนี้
หม้องใดมันบ่ถูกมันสิออกบ่บัดนี้
มันก็ออกแต่เฮาหมองเฮาจุ่มครับ เอาจุ่มน้ำนั่นมาเฮาก็ลงน้ำจังซี่ครับ
โอ้อยู่ในขนมันใส่ได้อีกวะนี่
เออ
ได้ครับ
เอาขึ้นไปคือเขา
เฮาก็เอาลงไปที่เขาครับ
โอ้ เบิ่งซะเบิ่งครับเดี๋ยวจะทดสอบจักตูก่อน
ว่าจั่งซั้น
ไว้ให้มันเย็นก่อนครับ
ตกใจเบิด
ไก่หลายหลายจ้ะไก่บ้านสะพานเป็นตาไปต้มบ่พี่น้อง
ใกล้ใกล้ไตเบียร์ครับ
เมื่อ คืนนี่นอนกับใกล้แล้วครับ กวนนะ โอ้ยเอาวิธีนี้ เอาทดสอบ
มันเย็นครับ
โอ้ถ้าได้เย็น
มันเย็นกันครับ
เอาจุ่ม
จุ่มท่า
อีกจักตัวครับ
ตัวนี้ท่า
จุ่มท่า สิบ่เปลืองเทียนติ
โอ้ขนมันดูดเอาเทียนดีๆตัวนี้มาเทียนเลยกำลัง
ครับมันสิซึมเข้าเลยครับ
ซึมเข้าวะ
เออ จำไว้พ่อใหญ่เจ้า
เออ
<laughs>
นี่เขาได้เล่นเขา
ลกบ่เก่ง
โอ้มันดูดเขาเลยบัดนี้
ลอกออก
ปล่อยนั่นเย็นครับ
ให้มันเย็นจักหน่อยแล้วก็ลอกอันออก
ค่อยลอกครับ
ปอกเปียกของต้นไหม
ลอก
ปอกเปียกครับ
เออเข้าท่าอยู่แล้วเนาะ
เออโอ้ปอกเปียกเลยพูดอะ เป็น เห็นป่ะ หางมันจังค่อยนั่นโอ้เอาเทียนขึ้นมา บ่ได้เสียครับ
ปอกเปียกครับ
บ่ได้
หนูขี้เมียงครับ
หมูขี้เมียง
เข้าท่าอยู่เจ้าเข้าท่าอยู่สูตรนี่ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดคือกัน
สูตรนี้แล้ว
ปอกเปียกออกเลยครับ
โอ้ออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย เขาท่าครับนั่น นั่นโอ้ ขนบ่ทิมนะครับเอามาขึ้นหมอไว้ นั่น
ให้อยู่ครับ
เขาเสียเมนูอย่างน้อเนาะ
บ่ปวดมือปานใดครับให้อยู่ครับ
เห็นขนเห็นหนูเหรอ
ออกให้ดีอยู่ เทียนเฮาบ่หลายคือเพิ่นครับเฮาได้ส่ำนี้แหละครับ
<laughs> เขาประหยัดเทียนจากหน่อยเนาะ
ครับ
ต้องเทียนหลายๆเนาะ
หนูเฮามันหลายตัวครับมันเลยเปลี่ยนเทียนจักหน่อย
โอ้ยหนูตัวเดียวก็เรียบร้อยแล้วมั้ย
ครับ
เดี๋ยวแผนกนี่โค้นขน สูตรเทียนต้มเทียน
มองใดมันถือเทียนออกดีอยู่ครับ
ในเทียนอม มันนั้นบ่มีเทียนเลยนะ
มองนี้เทียนบ่มีครับเทียนหมด
ให้เพิ่นลกขนแล้วกันจั่งค่อยมาเบิ่งนำกัน
ว่าสิเฮ็ดเมนูใด
ครับ
ว่าสิเฮ็ดเมนูใด
เด้อครับ
โอ้เฮ็ดหยังน้อ
เฮ็ดเมนูกินเลยสวัสดีครับ
นี่ครับ
หลังจากยิงหนูเมื่อคืนเลยแล้วนอนฟื้นขึ้นก็
ได้เมนูหยังมื้อนี้
เฮ็ดหนู
เฮ็ดเมนูตัวมัน
อบ
เฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้คือมีกองเฟียงมีโอ่งน้อย
หนูอบแอ่งครับ
หนูไปแอ่งดิน
แอ่งน้อยแอ่งดินแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดแปลกๆนะว่าเพิ่นอบโอ่งมังกรเฮาก็บ่ใครมีแล้วเดี๋ยวนี้
สูตรใดน้อบัดนี้เนาะสูตรใด
มันจะเบิดแน่ๆแล้วอันนี้แอ่งดินนี่ตั้งอยู่ในป่าเบิดตัวนี้มันล้างเอา อนุรักษ์ไว้ แอ่งดินนี่มันฮ้อนโดนเด้เขาอ่ะ มัน
อย่าให้แอ่งเพิ่นแตกเด้อล่ะ
โอ้ยบ่แตกแตกก็บ่เป็นหยัง
<laughs>
แต่หาซื้อยากอยู่ดิ
เราสิอบจักตัวจ้ะอบสองตัวเนาะ
สองตัว
สองตัวสิตำกระเทียม
สองคนเนาะ
ตำกระเทียมพริกไทยใส่แล้วจ้ะ
กระเทียมพริกไทยหมัก ใส่เกียร์ใส่
เราบ่ตะไคร้ใส่นำติ
บ่
มันสิไหม้ติ
มันสิใหม่มันสิใหม่ กระเทียมนี่ก็หอมครับที่แล้วมีกระเทียมมีพริกไทยเม็ด
อันนั้นเอามาหยังนั่น
ใส่
อันนั้นเอามาหยังนั่น
บ่แม่นเอามาแก่ได้เนี่ย้ขวดเปล่า
อันนี บ่ได้เอามาแก่ครับขวดเปล่าครับ
เราถ้ามาใส่
เอามามัด
เอา
แม่นบ่
หนูใส่
มาตั้งมัดหนูใส่ครับ
อ๋อตั้งใส่มัดหนูจ้ะ
เดี๋ยวจะเบิ่งวิธีการ
ใส่น้ำพร้อมติ
ครับ
ใส่น้ำกันขวดแตกเลย
คันบ่ใส่ขวดอันตรายครับมันสิแตกได้
เอากลางเดินนะพี่น้องนี่ กลางเดินเลย นี่
หาเอาตัวใหญ่บ่ล่ะมาเฮ็ดกิน
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆครับ เอาบาด มาบาด
ก็สิหมักเนาะจ้ะบัดนี้
สิมักนะเอามักใส่นี่
หมักใส่ชามซะ
มักใส่ซ้ำซะ
ใส่ชามก็สิหมัก
บ่มีแนวอันขวดเลยวะ ถุงพลาสติกนี่แหละรถ ใส่ถุง นี่แหละครับ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ผมสิคั่นมัน เอาอันเกลือมาห้อยบาดเนี่ยเฮา ใส่เกลือดีกว่าน้ำปลา โอ้ เฮ็ดได้จัง
มันสิอันนั้นมันสิบ่ไหม้ก่อนติจ้ะ
บ่
มันมันคักแน่เนาะ
มันบ่หนูบ่อย
ย้านมันย่อยหนีเบิดแหม
ย่อยมีแนวห้องอยู่เด้นั่นเด้
ติ
นี่ครับใส่ห้องสวยอยู่ครับ
เอาถ้วยห้องอยู่เด้
หนูมัน
มันบ่ต้องห่วง เขาก็คั่นเอาเข้ากัน
ใส่พริกไทย
พริกไทยเม็ดใส่แล้วบ่แล้วมันต้อง ห้วยหนา
โรย
ครับ
พริกไทยผงต่อ
แม่นเอามันซีซาดแล้ว คุณ เผ็ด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  ครับ เอา เหียใส่ทั้งคุณ วันนี้เราเฮ็ดพิธีการ คักหลังจากฟื้นขึ้นมาเราหิวเข่าวแล้วครับ
แล้วเราก็สิมัดใส่ขวดติบัดนี้
นอน เอา
มัดใส่ขวดครับ
หนูกับมันคักอุบาท เอาวิธีการ นะไป มาไปเลยครับ
เอาหัวเอาก้นลง
เอากลลงครับ
โอ้ มันกอดกัน
ครับเอามันกอดกันครับมันหักกันครับ
โอ้
<laughs> สูตรจ้ะ
สูตรนี้ละสูตรบ่คือไผคือ ไปเลยบัดแซ่บ
หนูสองตัวมันหักกันครับมันสิกอดกัน
โอ้เอาหางไว้ในถ้วยโอ้คือ
ครับ เอากับมัดมันใส่ไว้เลยครับมันกอดกัน
จ้ะฝาดแรกผ่านไปนี่ฝาดที่สองสิใส่มาอีกจ้ะ
ฝาดที่สองครับ หลังจากไฟมันให้มันดับก่อนแล้วครับพี่น้อง กับไฟฝาดซองอีก
ฝาดสองหอบใส่อีกแล้วก็สิจุดอีกจ้ะ
ไฟดับ เบิดแล้วเขาจังค่อยใส่ฝาดสอง เขาบ่ต้องเร่งครับมันติดไหม เดี๋ยววางเพิ่งอีกบัด
ฝาดใส่หลายปานนั้นติ
เอาหลายๆเลยครับ
บ่หลายมันเพียงบ่มันเพียงนั่น
มันบ่หลายดอกครับมันนั่น
วางเลยบ่เพิ่ง
วางเลยครับ
แผนกวางเพิ่งครับ
นี่รอบที่สองจ้ะ เฮาสิเฮ็ดจักรอบนี่
สามครับ
สามรอบ
จั่งค่อยมาลุ้นนำกันจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะ จ้ะ
ดู
เฮ็ดตะเว็นๆจนว่าได้เปิดไฟจ้ะ
เอาเชี่ยวเขารุ่นกันโอ้จนค่ำมืดแล้วครับ มันเทจังไดล่ะ หน้าแดงค่ำเครียดเลยรุ่นเตรียมที่ว่าสิ
ตะเว็นทันได้ตกดินจนว่าตะเว็นตกดินแล้วจ้ะ
ที่กินได้บ่บุ
ลุ้นจ้ะลุ้นจ้ะ
ใช้เวลาครับเพราะว่ามันจังไดล่ะโอ่งมันหนา
อบสามเทื่อหรือสี่เทื่อพุ่นเนาะเอาอบอ่ะ
เทื่อที่สี่
เทื่อที่
สี่เทื่อ
เนี่ย
สี่จ้ะ
ที่
ฟัง
สี่
รอเบิ่งจ้ะรอเบิ่งรอลุ้นรอลุ้นมันสิเป็นแบบใด <laughs> ผ่านบ่ <laughs> ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้ผาอ้อมตีครับ
ปลาปกเต่าครับ เอารุ่นครับรุ่น
ลุ้นจ้ะลุ้นลุ้นลุ้นเปิดมีด หนึ่งสอง
ได้ล่ะ
โอ้
สามโอ้
เป็นไรใหม่บ่เนี่ย
เป็นจังไดเป็นได
เปิดเบิ่งก่อนแน่จะฟ้าว่าใหม่
คือเป็นจังซั่น
ยังว่าคือดำ
คือเป็นจังซี่จ้ะคือเป็นดำๆจังซี่
เอามันแหม
เดี๋ยวบายเบิ่งกันเด้อจ้ะ
โอ้ยมันสีงามสีดอกมันบ่ใหม่เอาแก่มา
โอ้สี
หนูชาโค
ซีมเบิ่งมาดิ
ซิมเบิงซิมเบิงว่ามันจะแซ่บบ่
ตาเราเป็นแผนกนั้นจะเศร้าตาเซลเราจนค่ำเนาะ
อาบน้ำถาต้นโดนพุ่น
ซิมเลยครับตาซีมเบิ่ง
โอ
อีกซิมเลยครับ
้คักคัก
ที่เบิ่ง
เอา
โอ้
ให้น้ำฟ้าชิมสิ
น้ำฟ้า
โอ้หนังแม่เป็นตะกรอบแก
ลูกสาวคู่ไก่จ้ะลูกสาวตัวเล็กคู่ไก่
โอ้
ดึงไว้
ทิมบางหนังมันตะกรอบ
น้ำฟ้าชิมสิ
น้ำฟ้าอันนี้เอา
เอาขา
นี่ เทใส่เลย
ดูดูจ้ะดูดูจ้ะ
กัดได้ลูก
หนังกรอบดีๆครับ
แฮน ปล่อยใส่หนูเลยร้อน
กัด
ร้อน
กัดกัดตรงกัดนี่กัดตรงหนังมัน
อร่อยไหมคะ
หนังกรอบ
ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย
จิ้มได้นะจิ้มได้นะ
ยกโป้หน่อยสิขอหน่อยสิ
จิ้มได้นะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยยกโป้หน่อยนี่ทางนี้นี่ทางนี้
ยกโป้ก่อนยกโป้ก่อนยกโป้ทางกล้องหน่อยนั่นกล้องนู่น
สุดยอดเนี่ย
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงก็ได้
เป็นไงฮะเมนูนี่พอ
โอ้
ผ่านบ่
คุ้มค่าคุ้มค่า
สุดยอดเบิ้งพุ่นน่ะจำเจียวพุ่นน่ะ
คุ้มค่าจะร้อนนั้นอู้จับยังแหนเลย
ดูดูจ้ะดูดูสาวสวยสาวสวยโอ้โหสุดยอดจ้ะ
เจียวเนียน จำเจียว
เกือบมาบ่ทันเนาะเนี่ยเนา
ยอด
มาหอดพอดีก็
ะ
เกียบมากว่าท่านวะ
โจกแต่
เกือบน้องฟ้ามาบ่ทันเนาะเนี่ย
มากันนอกไฟครับ
เดี๋ยวน้ำฟ้ามาว่าท่านเลย จะได้เลยวะ
เจ็บเจ๊เจ็บเจ๊ใดเนาะเนี่ย
ขออยากกินหัวเด้อขออยากกินหัว
เบิ่งพอเพิ่นบึงมาว่าซั่นจ้ะย่านบ่ทัน
หนังว่ากรอบดีครับ
หอม
หนังกรอบแล้วเนาะมัน
คุ้มค่าที่รอคอยเลยพี่น้อง
งานเมนูนี่
มาเด้อ FC ทุกคนครับ
อยากให้กินน้ำกัน
ตั้งแต่
มา
แต่จะใช้เวลาโดนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
มัน 3 ชั่วโมงกูเด้อ
ของแสบต้องรอค่อยนะ
อันนี้เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันเปิดไฟจ้ะจนว่าได้เปิดไฟกิน <laughs>
คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่าจุดรอคอย
แซ่บอยู่ครับ
อบ
หนูอบโอ่ง
น้ำฟ้า ข้าวเหนียวไหม
ดูจ้ะดู
จิ้มเลยจิ้มแจ่วเลยจิ้มแจ่วเลย
น้ำฟ้ากิน
จิ้มเจียวเด้อเจียวก็มี
จิ้มแจ่วเลย เนี่ยจิ้มเลยเนี่ย
สุดยอด
จั่วเลย พูดนะคุยเจียว
ผู้ให้ใครกินหนัง ผู้สร้างให้กินกระดูกเป็นว่า
นะผมจะกินหนังมันจังกรอบ
กินหนังกูสร้างกินกระดูก
ผู้ยังกินหัวผู้ใหญ่บ้าน
แมน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านท่านได้ฟื้นเลย
เนี่ย
ไหนบู
มันนี่พยาบาลลองขอชีวิตบ่
บ้านโทรหาแล้วไปตุลาหกกระมังคำอ่ะ ครับ
กินแล้วสิไปออกไม้ได้จ้ะมื้อนี้
เลาะทงคือเอาครับ
เอาจิ้มข้างนอกเลย
สำรวจป้าอ้อยครับ
จิ้มเลย
ป้าอ้อยหมดได้บอลช่างครับ
โอ้โหดูตัวเล็กกิน
จิ้มแจ่วเลย จิ้มแจ่วเข้ามาเนาะ บ่มีเผ็ดเลี้ยงแจ่วเนี่ย
มาจากขอนแก่นเพื่อมากินหนูอบโอ่งนี่นะสุดยอดไหมป้า
เออ
ยกพวกอีกดิสุดยอดไหม นี่
เก่ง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 
โอ้ยแหนเอากระจากกระจาก
น้ำฟ้าเก่งกว่ายายอีกนะเนี่ยยายยังไม่กล้ากินเลย
อืม เดี๋ยวถ้าจะนอนเอีย
บ่เป็นตัดกำลังเด้ มันสิเป็นตั้ง
มันเสียบไหม
กินได้ไม่กินเนี่ย
กินข้าวน้ำเนี่ย
มันเสียบเนาะ
เป็นเป่าแน่
ผู้หากินตั้งหัวก็พอละ
ผมเศร้า เดี๋ยวเบิ่งเลยตัวใหญ่อีหลีเด้อผมเศร้า
ดูจากข้าวเดียว
ก็เดี๋ยว
ญาติกันยัง
แม่น
แล้ว
นี่ละลูกแอร์ตัวน้อยสุด
เห็นลูกผลอยู่หันมีแต่ตัวใหญ่ดีเหมือนเรา
สุดยอดเท่านั้นครับ
แหมนี่เบิดแล้วจ้ะบัดนี้
เบิดแล้วครับร้านสาวจองไว้ครับถือค้ามือเลยยานหมูกินน้ำ
เออย่านหมูกิน
ให้โมนางห่ม
แม่หมูพริกบิน
ดู โอ้คัก
กินอิ่มแล้วสิไปไล่ใดบัดนี้
ไปต่อ
ไปตอนวะโอ
ผู้ไก่มาเพื่อสิขอเมนูใหม่ก็ต้องไปยิงใหม่แหละพี่น้อง
้
มื้อนี้ถึงย่างได้ครับมื้อนี้
ต้องย่างไปสั่น
ขอย่างได้มื้อนี้ ติดใจมื้อนั้นเนาะย่างมื้อนั้นแม่พ่อกระเทือนนี่เนาะ
พอเธอไปเตรียมเฮ็ดหน่อยพอเถอะ
ปลาเต็มหน่อยบ่
ย่างน้อยๆญาติกันกิน
อยากกันกินไม่เอาสีกันโอ้สีขวกๆเนาะปลาเต็มมาคือสิบ่มีผู้ใดญาติกินมาแต่ว่า คือว่าสิบ่กินน้ำพะนะว่า
โอ้จังวะ สมการรอเขาจะแซ่บอยู่
มื้อนี้ ทำการรอคอยครับ
อันนั้นก็ร้านเพิ่นอยากกันเลยให้เพิ่นเลย
10 นิ้วพนมเลยครับตัวนี้
วันนี้เขาก็สิ
ครบ 10 นิ้ว
กินแล้วเขาสิไปหา เทียบแนวใหม่ตัวบัดนี้เนาะเขาก็ไปหาอยู่ให้กินตัวแล้วค่ำแล้ว
ครับ อายุหากินแล้ว
สี่ทุ่มแล้ว
ครับ
ก็ลาพี่ลาน้องนะครับกายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขทุนเด้อ
กินแล้วหาเบิด
ลำลำรวยๆครับ
ลำลำรวยๆ FC ทุกผู้ทุกคนผู้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
ครับผม
ก็เพิ่นปรารถนาสิ่งใดเพิ่นได้สิ่งนั้นสำหรับผู้ใดเดินทาง
ไปใส่มาใส่ก็ปลอดภัยเนาะ
ครับผมไกลตลอดปลอดภัยสู่ทุกคนนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ทีมงานอีสาน 100% กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี